สาวไทยคนหนึ่งกำลังโบกธงชาติด้วยความภาคภูมิใจ แต่จู่ๆคำพูดเดียวกลับทำให้บรรยากาศในงานประกาศรางวัลเปลี่ยนไปทันที ใครคือคนที่กล้าตั้งคำถามว่าเธอไม่ใช่คนไทย และทำไมเรื่องนี้ถึงกลายเป็นประเด็นร้อนแรงที่ทุกคนทั่วโลกต้องพูดถึง เตรียมพบกับเหตุการณ์ที่ทำให้ผู้ชมทั้งฮอลล์ช็อกจนลืมหายใจ แล้วคุณจะรู้ว่าความจริงของเรื่องนี้มันซ่อนอะไรไว้มากกว่าที่เห็น สาวไทยคนหนึ่งยืนอยู่บนเวทีใหญ่กลางงานประกาศรางวัลที่มีผู้คนมากมายรวมตัวกัน ไฟสปอตไลท์สาดส่องลงมาบนใบหน้าของเธอทำให้เหงื่อเม็ดเล็กๆเริ่มไหลซึม เสียงปรบมือดังขึ้นทั่วทั้งฮอลล์แต่สายตาบางคนกลับเต็มไปด้วยความไม่พอใจ เธอโบกธงชาติไทยอย่างภาคภูมิใจท่ามกลางเสียงเชียร์จากแฟนๆที่อยู่เบื้องล่าง ทันใดนั้นมีเสียงหนึ่งดังขึ้นจากฝูงชน คุณเป็นจีนใช่ไหม คำถามนั้นเหมือนมีมีดแทงเข้าไปในใจของเธอ บรรยากาศเงียบลงทันทีราวกับเวลาหยุดหมุน ผู้ชมทุกคนหันมามองด้วยสายตาสับสนและไม่เชื่อ หัวใจของเธอเริ่มเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะหลุดออกมา เสียงภายในหัวดังขึ้นซ้ำๆว่าเธอไม่ใช่จีนเธอเป็นคนไทย แต่คำพูดนั้นยังคงก้องอยู่ในหู เธอจับธงชาติแน่นขึ้นรู้สึกถึงผืนผ้าระบายความรู้สึกที่ถูกทำให้รู้สึกแปลกแยก แสงไฟที่เคยอบอุ่นกลับกลายเป็นแสงที่เย็นชาราวกับก้อนน้ำแข็ง รอบตัวเธอเต็มไปด้วยสายตาที่สับสนและเสียงกระซิบที่เริ่มแพร่กระจาย ความอึดอัดและความโกรธสะสมขึ้นในใจ ในที่สุดเธอยืนหยัดและตัดสินใจเงยหน้าขึ้นอย่างมั่นคง เพื่อแสดงให้โลกเห็นว่าความเป็นตัวเองไม่อาจถูกตั้งคำถามได้ง่าย หาหะ เรื่องราวนี้กลายเป็นประเด็นร้อนในสังคมออนไลน์และการอภิปรายระดับโลก ความหมายของความเป็นชาติและการยอมรับความหลากหลายถูกตั้งคำถามอย่างลึกซึ้ง ทุกสายตาต่างจับจ้องและรอคอยว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปกับหญิงสาวคนนี้ เสียงก้องของการอภิปรายในโซเชียลมีเดียเริ่มแพร่กระจายไปทั่วโลก ผู้คนจากหลายประเทศเข้ามาแสดงความคิดเห็นและถกเถียงกันอย่างดุเดือด บางคนสนับสนุนเธอและเรียกร้องความเคารพในความเป็นชาติ ขณะที่บางคนกลับตั้งคำถามเกี่ยวกับอัตลักษณ์และความเข้าใจระหว่างวัฒนธรรม หญิงสาวได้รับข้อความจากแฟนคลับทั่วโลก บางข้อความอบอุ่นหัวใจ แต่บางข้อความก็ทำให้เธอรู้สึกหนักอึ้ง ในทุกครั้งที่เธอมองธงชาติไทย ในมือความรู้สึกภูมิใจและความเจ็บปวดผสมปนเปกันอย่างชัดเจน ในคืนหนึ่งหลังงานประกาศรางวัล เธอนั่งอยู่ริมระเบียงสูงของโรงแรม ลมเย็นพัดผ่านเบาๆทำให้เสียงในหัวเธอเงียบลงเล็กน้อย ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวดูเหมือนไม่มีวันสิ้นสุด เธอเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าความหมายของการเป็นคนไทยคืออะไรจริง หาหะ และทำไมบางคำพูดเพียงไม่กี่คำสามารถทำให้ความรู้สึกที่ลึกที่สุดเจ็บปวดได้มากมายขนาดนี้ ความรู้สึกสับสนและความหวังผสมปนเปกันอยู่ในหัวใจ แต่เธอก็รู้ว่าการยืนหยัดในความเป็นตัวเองคือสิ่งเดียวที่เธอทำได้ในตอนนี้ แล้วคืนวันนั้นเอง เสียงหัวใจที่เต้นแรงที่สุดของเธอก็ดังก้องขึ้นพร้อมกับความมั่นใจใหม่ที่เติบโตในใจอย่างเงียบ หาหะ รุ่งเช้ามาถึง แสงแดดอบอุ่นสาดส่องผ่านหน้าต่างห้องพัก เธอลุกขึ้นยืนด้วยความมุ่งมั่นที่เต็มเปี่ยม เลือกที่จะไม่ปล่อยให้คำพูดที่ไม่จริงมาทำลายตัวตนของเธอ พร้อมกับธงชาติไทยที่ยังคงถูกถืออย่างแน่นหนา เธอเตรียมตัวออกไปเผชิญหน้ากับโลกที่กว้างใหญ่ พร้อมส่งสารสำคัญว่าความเป็นชาติไม่ใช่แค่เพียงรูปลักษณ์หรือคำพูดที่ผิวเผิน แต่คือหัวใจและความภาคภูมิใจที่แท้จริงในตัวเอง ทุกก้าวเดินของเธอในวันนี้จะเป็นเสียงสะท้อนให้กับผู้ที่เคยถูกตัดสินด้วยอคติ และเป็นแสงสว่างนำทางให้กับคนรุ่นใหม่ที่ยังคงสงสัยในตัวตนของตนเอง ในที่สุดเรื่องราวของเธอไม่ได้จบแค่ในค่ำคืนของงานประกาศรางวัล แต่กลายเป็นบทเรียนสำคัญของโลกที่ยังต้องเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน ความสนใจจากสื่อมวลชนเริ่มถาโถมเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อน เธอถูกสัมภาษณ์ในรายการโทรทัศน์และวิทยุหลายแห่ง เสียงของเธอสะท้อนถึงความเจ็บปวด แต่ก็เต็มไปด้วยความหวังและความเข้มแข็ง ผู้คนเริ่มพูดคุยถึงเรื่องอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมและการเคารพความหลากหลายมากขึ้น ในขณะเดียวกันเธอก็ได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มคนที่เชื่อในความยุติธรรมและความเท่าเทียม แม้ว่าจะยังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อยู่บ้าง แต่ความกล้าหาญของเธอทำให้หลายคนต้องหันมาคิดใหม่ เวลาผ่านไป แต่ความทรงจำในคืนนั้นยังคงสดใสในใจเธอเสมอ มันกลายเป็นแรงผลักดันให้เธอยืนหยัดและทำงานเพื่อสร้างความเข้าใจในสังคม ไม่ใช่แค่เพื่อเธอแต่เพื่อคนไทยและผู้คนทั่วโลกที่ต้องการความยอมรับในตัวตนที่แท้จริง เรื่องราวของหญิงสาวคนนี้จะยังคงถูกเล่าขานต่อไป เป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจและพลังของการยืนหยัดในความจริงแท้ของตัวเอง วันหนึ่งขณะที่เธอกำลังเดินผ่านถนนในกรุงเทพมหานคร เสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้นอีกครั้ง ข้อความจากแฟนคลับต่างประเทศที่ส่งมาเป็นกำลังใจอย่างไม่ขาดสาย เธอหยุดยิ้มอย่างอบอุ่น รู้ว่าตัวเองไม่ได้ยืนหยัดเพียงลำพัง แต่มีผู้คนมากมายที่เชื่อมั่นและพร้อมจะเดินไปด้วยกัน ท่ามกลางความวุ่นวายและความไม่แน่นอน เธอพบว่าความเป็นไทยในตัวเองคือพลังที่ไม่อาจถูกทำลาย และไม่ว่าจะมีใครจะตั้งคำถามหรือไม่เข้าใจ เธอก็จะยังคงโบกธงชาติด้วยความภาคภูมิใจอย่างไม่หวั่นไหว แสงแดดที่สาดส่องลงมาในเช้าวันนั้นกลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังใหม่ พร้อมกับเสียงหัวใจที่มั่นคงและไม่เคยหยุดเต้นเพื่ออนาคตที่ดีกว่า เสียงลมพัดเบาๆผ่านใบไม้ที่ปลิวไสว เธอเดินต่อไปด้วยก้าวที่หนักแน่นและมั่นใจ ในใจเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ลึกซึ้งกว่าเดิม การถูกเข้าใจผิดและตั้งคำถามไม่ได้ทำให้เธออ่อนแอ กลับเป็นเหมือนประกายไฟที่จุดให้เธอเปล่งประกายมากขึ้น ผู้คนรอบข้างเริ่มหันมามองด้วยความเคารพและชื่นชม เรื่องราวของเธอกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ ที่กล้าหาญจะยืนหยัดในความเป็นตัวเองโดยไม่กลัวคำตัดสิน ทุกครั้งที่เธอโบกธงชาติไทย เสียงหัวใจของเธอก็ส่งผ่านความรักและความภาคภูมิใจอย่างลึกซึ้ง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต เธอรู้ว่าตัวเองได้สร้างเรื่องราวที่จะถูกจดจำไปอีกนานแสนนาน คือหนึ่งในงานเทศกาลวัฒนธรรมที่จัดขึ้นกลางเมือง เธอได้รับเชิญให้ขึ้นพูดบนเวทีเล็ก หาหะ ท่ามกลางผู้คนที่นั่งล้อมรอบด้วยความสนใจ เธอเริ่มเล่าถึงเรื่องราวของตัวเอง เสียงของเธอนิ่งและมั่นคง เล่าถึงความเจ็บปวดและความท้าทายที่เผชิญมา แต่ก็เต็มไปด้วยความหวังและแรงบันดาลใจ ผู้ฟังเงียบสงบและตั้งใจฟังทุกคำพูด สายตาของหลายคนเปลี่ยนไปจากความสงสัยเป็นความเข้าใจ หลังจากคำพูดจบลง ผู้คนต่างลุกขึ้นยืนปรบมืออย่างกึกก้อง เธอรู้สึกถึงพลังและความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งระหว่างกัน ในคืนนั้นธงชาติไทยที่เธอโบกไม่ใช่แค่ผืนผ้า แต่เป็นสัญลักษณ์ของความรักความภาคภูมิใจ และความกล้าที่จะยืนหยัดในความเป็นตัวเองอย่างแท้จริง เสียงปรบมือยังคงก้องกังวานในใจของเธอ ผู้คนเริ่มพูดคุยกันถึงความหมายของอัตลักษณ์และความหลากหลาย มีรอยยิ้มและน้ำตาที่ผสมปนกันในสายตาของผู้ฟัง เธอรู้ว่าเรื่องราวของเธอได้ปลุกความตระหนักรู้ในหัวใจของใครหลายคน วันรุ่งขึ้นข่าวสารและบทความเกี่ยวกับเรื่องนี้เริ่มแพร่หลาย สื่อและนักกิจกรรมทางสังคมหยิบยกเรื่องราวของเธอขึ้นมาเป็นตัวอย่าง ไม่เพียงแค่ในประเทศไทยเท่านั้น แต่ยังขยายไปถึงเวทีโลก ความกล้าหาญของหญิงสาวคนนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย ที่ต้องการยืนหยัดในตัวตนและไม่ยอมให้ใครมาตัดสินด้วยอคติ และในที่สุด เรื่องราวของเธอจะยังคงเดินต่อไป เป็นเสียงสะท้อนของความหวังและการเปลี่ยนแปลงที่ยังไม่สิ้นสุด ท่ามกลางความวุ่นวายและการเปลี่ยนแปลง เธอยังคงเดินหน้าด้วยจิตใจที่เข้มแข็งและไม่หวั่นไหว ในทุกก้าวย่างของชีวิต เธอเลือกที่จะเป็นตัวเองอย่างแท้จริง พร้อมกับธงชาติไทยที่ยังคงถูกโบกสะบัดด้วยความภาคภูมิใจ เสียงสะท้อนจากเรื่องราวของเธอได้สร้างแรงกระเพื่อมในใจผู้คน ไม่ว่าจะเป็นในวงการศิลปะวัฒนธรรมหรือสังคม เธอกลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าและความหวัง เป็นบทเรียนที่สอนให้โลกเข้าใจว่า ความเป็นชาติและอัตลักษณ์ไม่ใช่แค่คำพูด แต่คือการยอมรับและเคารพในความหลากหลายของมนุษย์ และเธอรู้ดีว่า เรื่องราวนี้จะไม่มีวันจบลงในวันนี้ เพราะมันคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม แสงแดดยามเช้าสาดส่องลงบนใบหน้าของเธออีกครั้ง พร้อมกับเสียงนกร้องที่ดังกังวานในสวนสาธารณะใกล้บ้าน เธอหยิบธงชาติขึ้นมาแนบอกอย่างมั่นคง ความรู้สึกอบอุ่นและภาคภูมิใจค่อยๆแผ่ซ่านในหัวใจ แม้โลกนี้จะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและความท้าทาย แต่เธอก็เชื่อมั่นว่า การยืนหยัดในความจริงและความเป็นตัวเอง จะช่วยเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆให้ดีขึ้นได้ เรื่องราวของเธอจะถูกเล่าขานต่อไป ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของหญิงสาวที่โบกธงชาติ แต่เป็นเรื่องของความกล้าความหวัง และพลังที่ไม่มีวันหมดสิ้นในการสร้างโลกที่ดีกว่าให้กับทุกคนในวันหนึ่งที่เธอเดินผ่านถนนสายเก่า เสียงหัวเราะและรอยยิ้มของเด็กๆที่เล่นกันอยู่ใกล้ๆทำให้หัวใจเธออบอุ่น เธอรู้ว่าความเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่เริ่มจากการที่คนคนหนึ่งกล้าที่จะยืนหยัดและแสดงความจริงใจ ธงชาติที่โบกในมือของเธอไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ของประเทศ แต่คือสัญลักษณ์ของความหวังและความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เธอมองไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ รู้ดีว่าทุกก้าวเดินของเธอคือส่วนหนึ่งของการสร้างโลกที่เข้าใจและเคารพกันมากขึ้น เรื่องราวที่เริ่มต้นจากคำถามที่ทำให้เธอเจ็บปวด กลับกลายเป็นพลังที่เปลี่ยนแปลงใจผู้คนทั่วโลก และเธอพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไป ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจและความหวังที่ไม่มีวันดับลง ความรู้สึกอบอุ่นนั้นแผ่ซ่านลึกลงไปในใจของเธอ เธอหยุดยืนมองภาพสะท้อนในกระจก เห็นหญิงสาวคนหนึ่งที่ไม่เพียงแค่โบกธงชาติ แต่ยังโบกธงแห่งความเข้มแข็งและความกล้า แม้ในวันที่โลกเต็มไปด้วยเสียงวิจารณ์และความไม่เข้าใจ เธอก็ยังคงยืนหยัดอย่างสง่างาม เพราะเธอรู้ว่าความเป็นตัวเองคือสิ่งที่ไม่มีใครสามารถพรากไปได้ ในค่ำคืนที่เงียบสงบ เธอปิดตาลงพร้อมกับรอยยิ้มที่มั่นคง รู้ดีว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันใหม่ที่เต็มไปด้วยโอกาส และเรื่องราวของเธอจะยังคงถูกเล่าขานต่อไป เป็นแรงบันดาลใจที่ไม่มีวันสิ้นสุดให้กับผู้คนทุกยุคทุกสมัย แสงดาวส่องประกายบนท้องฟ้ายามค่ำคืน เธอรู้สึกถึงความเชื่อมโยงกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า เสียงลมหายใจของโลกและเสียงหัวใจของผู้คนที่ต่างมีเรื่องราวของตัวเอง ในความเงียบสงบนี้ เธอได้พบกับความสงบและความมั่นคงภายใน ความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริงและความไม่สมบูรณ์แบบทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม และแม้ในวันที่มืดมนที่สุด แสงสว่างจากภายในจะนำทางเธอไปสู่ความหวังใหม่ เรื่องราวของหญิงสาวผู้โบกธงชาติไทยนั้น ไม่ได้เป็นเพียงบทเรียนของความภาคภูมิใจ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการยืนหยัดในความเป็นตัวเอง และการเชื่อมโยงหัวใจของผู้คนทั่วโลกให้เข้มแข็งขึ้นด้วยกัน เสียงลมที่พัดผ่านต้นไม้ใหญ่ข้างทางดังแผ่วเบา เธอยังคงเดินต่อไปด้วยก้าวที่มั่นคงและเต็มเปี่ยมด้วยพลัง รอยยิ้มบนใบหน้าทำให้ผู้คนที่เดินผ่านรู้สึกถึงความหวังและความเข้มแข็ง ในทุกเส้นทางที่เธอเลือกเดิน ไม่มีอะไรสามารถหยุดยั้งความตั้งใจที่ลึกซึ้งในใจของเธอได้ ธงชาติที่โบกสะบัดกลางสายลม เป็นเครื่องเตือนใจว่าความรักและความภาคภูมิใจในตัวเอง คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ใครจะมองข้ามไปได้ และแม้ว่าจะมีอุปสรรคมากมายรออยู่ข้างหน้า เธอก็พร้อมจะเผชิญหน้าอย่างไม่หวั่นไหว เพราะเธอรู้ว่าเรื่องราวของเธอไม่ได้จบแค่วันนี้ แต่มันคือการเริ่มต้นของบทใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวังและความกล้า แสงแดดยามเย็นค่อยๆลาดไหลบนท้องฟ้าเป็นสีทองอร่าม เสียงนกร้องประสานกับเสียงลมหายใจของเมืองที่ไม่เคยหยุดนิ่ง เธอหยุดยืนตรงนั้นมองไปยังเส้นขอบฟ้าที่กว้างไกล รู้สึกถึงความเชื่อมโยงระหว่างตัวเองกับโลกใบนี้ แม้จะเผชิญกับคำพูดที่เจ็บปวดและความไม่เข้าใจ แต่หัวใจของเธอกลับเต็มไปด้วยความสงบและพลัง ธงชาติในมือยังคงโบกสะบัดอย่างสง่างาม เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของความหวังที่ไม่เคยจางหาย และในทุกก้าวที่เธอเดินต่อไป เรื่องราวของเธอจะยังคงส่องสว่างและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนตลอดไป คืนที่เงียบสงัดกลับมาอีกครั้ง เธอนั่งอยู่ริมหน้าต่างมองดวงดาวที่ระยิบระยับอยู่บนฟากฟ้า ความคิดของเธอพาไปถึงอนาคตที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ แม้จะมีเรื่องราวที่เจ็บปวดและบททดสอบที่ผ่านเข้ามา แต่ทุกสิ่งนั้นทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้นอย่างไม่หยุดยั้ง ในใจลึกๆเธอรู้ว่าการยืนหยัดในความจริงของตัวเอง คือสิ่งที่ทำให้เธอแตกต่างและมีคุณค่าอย่างแท้จริง เสียงลมที่พัดผ่านหน้าต่างเหมือนเป็นเสียงเรียกให้เธอก้าวไปข้างหน้า ด้วยความมั่นใจและความหวังที่ไม่มีวันดับสูญ และเรื่องราวของหญิงสาวที่โบกธงชาติไทยนั้น จะยังคงดำเนินต่อไปในหัวใจของผู้คนทั่วโลก เป็นบทเพลงแห่งความกล้าและความภาคภูมิใจที่ไม่มีวันสิ้นสุด แสงจันทร์สาดส่องผ่านผ้าม่านบางเบา เธอหลับตาลงอย่างสงบพร้อมรับรู้ถึงพลังภายในที่เติบโตอย่างเงียบ หาหะ ในความเงียบของค่ำคืนนี้ เธอได้พบกับความจริงแท้ที่ไม่มีใครสามารถพรากไปได้ คือความรักที่ลึกซึ้งต่อรากเหง้าของตัวเอง และความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับทุกความท้าทาย ไม่ว่าจะมีใครจะพูดอย่างไร เธอก็จะยังคงเดินหน้าต่อไป พร้อมกับธงชาติที่โบกสะบัดอย่างสง่างาม เรื่องราวของเธอจะยังคงก้องกังวานในหัวใจผู้คน เป็นแรงบันดาลใจที่ไม่มีวันเลือนหาย และนี่คือจุดเริ่มต้นของบทใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวังและความกล้าอย่างแท้จริง เสียงนกร้องยามรุ่งเช้าปลุกเธอให้ตื่นขึ้น แสงแดดแรกของวันส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาอบอุ่น เธอลุกขึ้นจากที่นอนด้วยหัวใจที่เบิกบานและเปี่ยมไปด้วยความหวัง ธงชาติไทยที่ยังคงอยู่ในมือกลายเป็นเครื่องเตือนใจถึงความเข้มแข็งและความรักที่ไม่มีเงื่อนไข วันนี้ไม่ใช่เพียงแค่วันใหม่ของเธอ แต่เป็นวันใหม่ของความคิดและความเชื่อ เธอพร้อมจะเผชิญหน้ากับโลกด้วยความมั่นใจและความกล้า เรื่องราวที่เริ่มต้นจากคำถามที่สร้างความเจ็บปวด กลับกลายเป็นแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่สำหรับเธอและผู้คนมากมาย และในทุกๆก้าวที่เธอเดินต่อไป เสียงหัวใจของเธอจะยังคงส่งผ่านความหวังและความภาคภูมิใจไปยังผู้คนทั่วโลกอย่างไม่สิ้นสุด ลมเช้าเย็นพัดผ่านใบไม้ที่เอ็นเอียงไปตามแรงลม เธอยังคงก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง แม้เส้นทางจะไม่ง่ายและเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่หัวใจของเธอกลับเต็มไปด้วยแสงสว่างและพลังแห่งความหวัง เสียงของเธอที่เคยเงียบงัน ตอนนี้กลับดังก้องกังวานและชัดเจนในโลกกว้าง เรื่องราวของหญิงสาวที่โบกธงชาติไทย กลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าและความรักในตัวตน และไม่มีอะไรจะหยุดยั้งเธอได้อีกต่อไป เพราะเธอรู้ดีว่า ความจริงและความภาคภูมิใจที่แท้จริงนั้น คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตมนุษย์ ท่ามกลางแสงแดดที่อบอุ่นและสายลมที่พัดผ่าน เธอยิ้มอย่างสงบใจและมั่นคง รู้ดีว่าการเดินทางของเธอเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น ทุกความเจ็บปวดและความท้าทายที่เคยเผชิญ ได้หล่อหลอมให้เธอเป็นหญิงสาวที่เข้มแข็งและเต็มไปด้วยความหวัง ธงชาติในมือยังคงโบกสะบัดอย่างสง่างาม เป็นสัญลักษณ์ของความรักและความภาคภูมิใจในรากเหง้า และไม่ว่าจะเจออะไรข้างหน้า เธอก็พร้อมที่จะยืนหยัดในความจริงของตัวเองอย่างไม่หวั่นไหว เรื่องราวของเธอจะยังคงเดินต่อไป สร้างแรงบันดาลใจและความหวังให้กับผู้คนทั่วโลกเสมอ ในวันที่ฟ้าสดใสและลมพัดอ่อน หาหะ เธอเดินเข้าสู่สถานที่ใหม่ด้วยความมุ่งมั่นและหัวใจที่เปิดกว้าง เสียงฝีเท้าของเธอเป็นจังหวะที่หนักแน่นและเต็มไปด้วยพลัง ผู้คนรอบข้างเริ่มมองเธอด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ไม่ใช่แค่เป็นหญิงสาวที่โบกธงชาติเท่านั้น แต่เป็นตัวแทนของความกล้าความหวัง และการยืนหยัดในความเป็นตัวเองอย่างแท้จริง เรื่องราวของเธอกลายเป็นแรงผลักดันให้กับผู้คนมากมาย ที่ต้องการยืนหยัดในความจริงของตัวเอง และในที่สุด ความรักและความภาคภูมิใจในชาติของเธอ จะเป็นแรงส่องนำทางให้โลกใบนี้ก้าวไปข้างหน้าอย่างสงบและแข็งแกร่ง ในค่ำคืนที่เงียบสงัด เธอหยิบธงชาติขึ้นมาโบกเบาๆใต้แสงจันทร์ เสียงหัวใจของเธอก้องกังวานด้วยความมั่นคงและสง่างาม แม้จะเผชิญกับความท้าทายและคำวิจารณ์ แต่เธอไม่เคยปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นทำลายความเป็นตัวเอง ทุกครั้งที่ธงสะบัดไปตามลม มันเป็นการประกาศว่าเธอยืนหยัดเพื่อความรักและความภาคภูมิใจในรากเหง้าของตัวเอง เรื่องราวของหญิงสาวคนนี้ ไม่ใช่แค่บทเรียนของความกล้า แต่เป็นเสียงสะท้อนของความหวังที่ไม่เคยดับสูญ และจะยังคงก้องกังวานอยู่ในใจของผู้คนตลอดไป แสงดาวทอประกายเจิดจ้าในคืนที่เงียบสงบ เธอนั่งนิ่งอยู่ใต้ท้องฟ้ากวาดสายตาไปยังความกว้างใหญ่เบื้องหน้า ความรู้สึกอบอุ่นและสงบใจแผ่ซ่านในหัวใจ เหมือนกับว่าทุกความเจ็บปวดที่ผ่านมาได้ถูกเยียวยา เสียงลมหายใจของธรรมชาติรอบตัวเป็นดั่งเพลงปลอบโยน เธอรู้ว่าไม่ว่าจะมีเรื่องราวใดผ่านเข้ามา ความภาคภูมิใจในตัวเองและความรักชาติที่แท้จริง จะเป็นแสงสว่างนำทางเธอต่อไปในทุกเส้นทาง และเรื่องราวของเธอจะยังคงก้องกังวานในหัวใจผู้คน เป็นบทเพลงแห่งความกล้าและความหวังที่ไม่มีวันสิ้นสุด แสงแรกของรุ่งอรุณเริ่มสาดส่องผ่านหน้าต่าง เธอลุกขึ้นด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวังใหม่ พร้อมกับธงชาติที่ยังคงโบกสะบัดอย่างสง่างาม เสียงนกร้องและสายลมพัดเบาๆ เป็นสัญญาณแห่งการเริ่มต้น วันนี้ไม่ใช่แค่วันที่ธรรมดา แต่เป็นวันที่เธอพร้อมจะเขียนบทใหม่ในชีวิต ด้วยความกล้าที่จะยืนหยัดในความเป็นตัวเองอย่างแท้จริง และด้วยความภาคภูมิใจที่ไม่มีใครสามารถพรากไปได้ เรื่องราวของหญิงสาวผู้โบกธงชาติไทยนั้น จะยังคงเดินทางต่อไปอย่างไม่สิ้นสุด เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลก ให้กล้าหาญและเชื่อมั่นในตัวตนของตนเองเสมอ สายลมอ่อนโยนพัดผ่านผืนผ้าใบธงชาติที่เธอโบกอย่างสง่างาม เสียงหัวใจของเธอเต้นแรงด้วยความมั่นใจและความหวัง แม้โลกจะเต็มไปด้วยความท้าทายและอุปสรรค เธอก็ยังคงยืนหยัดในความเป็นตัวเองอย่างไม่หวั่นไหว เรื่องราวของหญิงสาวคนนี้ไม่ได้จบลงเพียงแค่นั้น แต่กลับกลายเป็นประกายไฟที่จุดให้ผู้คนลุกขึ้นสู้ และเชื่อมั่นในความจริงของตัวเองอย่างไม่มีข้อสงสัย ธงชาติที่โบกสะบัดเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าและความภาคภูมิใจ ที่จะยังคงส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นต่อไปอย่างไม่สิ้นสุด ท่ามกลางเสียงลมที่พัดผ่านอย่างอ่อนโยน เธอหยุดยืนมองท้องฟ้าที่กว้างใหญ่เบื้องหน้า ใจเต็มไปด้วยความสงบและความเชื่อมั่น ว่าทุกก้าวที่เดินผ่านมา แม้จะมีความเจ็บปวดและความท้าทาย แต่ก็ทำให้เธอแข็งแกร่งและมั่นคงมากขึ้น ธงชาติที่ยังคงโบกสะบัดในมือ เปรียบเสมือนพลังที่ไม่เคยหยุดนิ่งในหัวใจของเธอ และเรื่องราวของหญิงสาวคนนี้ จะยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่มีวันสิ้นสุด เป็นแรงบันดาลใจและความหวังให้กับทุกคนที่ต้องการยืนหยัดในความจริงของตัวเอง ในที่สุดวันหนึ่งที่แสงแดดอบอุ่นสาดส่องทั่วท้องฟ้า หญิงสาวคนนั้นยืนอยู่บนเวทีอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ได้เพียงแค่โบกธงชาติอย่างภาคภูมิใจ แต่ยังเป็นตัวแทนแห่งความหวังความกล้า และการยอมรับในความหลากหลายของทุกคน เสียงปรบมือกึกก้องก้องกังวานไปทั่วทั้งฮอลล์ เธอยิ้มอย่างสงบและมั่นคง รู้ดีว่าการเดินทางที่ยาวนานและเต็มไปด้วยบททดสอบ ได้หล่อหลอมให้เธอกลายเป็นหญิงสาวที่เข้มแข็งและเปล่งประกาย เรื่องราวของเธอไม่ใช่แค่ของตัวเอง แต่คือแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลก ที่จะยืนหยัดในความจริงและรักในตัวตนอย่างแท้จริง และในวันที่โลกเปิดใจ ทุกคนจะได้เห็นว่าความหลากหลายคือความงดงามที่แท้จริง เรื่องราวนี้จึงไม่ใช่เพียงจุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงและความหวังใหม่ที่ไม่มีวันสิ้นสุด